ขอบคุณที่กรุณาติดตามชมคลิปของวินดี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มยกนิ้วโป้งนะครับ หรือกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนของท่านได้รับชมนะครับ และกดปุ่ม Subscribe หรือติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการเตือนเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ ครับตอนนี้น้องเก้นนะครับก็ขับรถตามนะครับ ประมาณสองคันคันสีเขียวก็ ของน้องเป้นะครับ ก็เดินทาง ล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่า กลุ่มเราให้หยุดถ่ายภาพนะครับ รถผมก็ ซีซีน้อยนะครับ ก็ เข้าใจว่าเดินทางล่วงหน้าเพื่อนจะได้ ขับตามเราได้ง่ายนะครับ ก็ตัดสินใจเข้าซ้ายนะครับ เพื่อที่จะรอกลุ่มที่ล่วงหน้าไปก่อนประมาณคันสองคันนะครับ ก็ดักรอตรงนี้นะครับ สักพักนะครับ <coughs> น้องเก้นนะครับก็ พากลุ่มที่ล่วงหน้าไปแล้วนะครับขับผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ การนัดหมายต้องให้ชัดเจนนะครับ จะพักตรงไหนอะไรยังไงจะให้รถหยุดจะต้องโบกมือให้หยุดนะครับ ไม่ใช่ว่า แสดงสัญลักษณ์อะไรก็ไม่ทราบแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าคืออะไรรถใครเสียหรือเปล่า เราก็ขับชะลอมาเรื่อยนะครับ เพื่อให้ กลุ่มสวิตได้สวิต รถที่เสียนะครับ ไม่ใช่ว่าไปประลมมาตุ้มอยู่จุดเดียวตรงนั้นนะครับก็เขามีทีมสวิตก็สวิตกันไปนะครับ ส่วนรถผมนี่กำลังไม่เยอะนะครับก็ คิดว่าขับชะลอไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจอดถ่ายภาพก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์บอกจอดถ่ายภาพ ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรืออะไรสักอย่างขึ้นมาเพื่อที่ให้เข้าใจว่า ตอนนี้จอดถ่ายภาพนะ อันนี้การสื่อสาร ระหว่างกลุ่มก็ยังไม่ไม่เคลียร์นะครับ ครับตัวผมเองก็ออกมาจากตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายย้อนกลับไปหาเพื่อนนะครับ ขับกลับขึ้นไปก็คิดไกลอยู่พอสมควรนะครับ ก็ขึ้นไปจนกว่าพบน้องตุ้ยนะครับแล้วก็ น้องพาคินนะครับขับสวนกลับลงมานะครับ พอถึงตอนนั้นผมก็ ลงมากับ น้องๆทั้งสองคนนะครับ เพราะว่า ทางข้างหน้าก็อีกพอสมควรนะครับไกลพอสมควรเพราะว่าได้ต้องไปทาน อา อาหารกลางวันนะครับ ก่อนไปทานอาหารกลางวันนี่ก็มีแวะนะครับที่ นาเขาเราน่านนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็หลับย้อนกลับไปหาเพื่อนนะครับ ครับพอเจอ กลุ่มก็ย้อนกลับลงมาหาผมนะครับผมก็ ขับลงมาเรื่อยๆนะครับ ขับจนพบสามแยกอยู่ข้างหน้านะครับ สามแยกตรงนี้นะครับ ท่าวังผานะครับจุดผ่อนปลนชายแดนลาวนะครับลาวไทยนะครับตรงนี้นะครับ ครับพอออกมาจากตรงนี้นะครับก็มีสามคันที่ ขับ ล่วงหน้ามาก่อนนะครับมีผมมีน้องภาคินมีน้องตุ้ยมีพี่จอมนะครับ ก็ขับล่วงหน้ามาสี่คันนะครับ รอขาแรงที่อยู่ข้างหลังนะครับ ครับที่ขับไปเมื่อกี้นะครับด้าน ด้านขวามือนี้ครับ น้องตุ้ยนะครับขับซูซูกิโบโดวะแปดร้อยห้าสิบซีซีนะครับ แต่จะไม่ผิดนะครับ ครับกลุ่มถ่ายภาพก็ ขับตามลงมาทันแล้วนะครับ ก็ เดินทางไปข้างหน้านะครับ ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับ ก็ย้อนกลับขึ้นมากินข้าว อ่าไม่ใช่นะครับ มาทาน เครื่องดื่มนะครับ พักรถที่ นาเขาเราน่านนะครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you. Yeah. R three unit, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but I not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. But when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you.
About you, about you, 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 you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that
เราก็เลือกเอาอะ
ตัวนี้มันของอะไร
อินอินสตา
อ๋อ
อ่ะนาเราขอนั่น
ต่างต่างต่างจาก GoPro Max เยอะไหมพี่
เข้าห้องน้ำก่อน มันมันต่างเยอะ
เหรอ
ต่างเยอะ เห็นเขาพูดนะ เพราะผมว่ากระเลงตัวนั้นไว้บอกเขาบอกพี่พี่อะไรเอาตัวนี้บอกตัวนั้นแพงตัวนั้นแพงแพงกระเป๋า
อืมมันใช้แค่สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบเอง
เออ
จริงๆแล้วอ่ะ
แพงกระเป๋าตัวนี้ลุยน้ำก็ได้
เออ
หลายคน
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
หมื่นห้า หมื่นหกครบชุด
ก็ก็ใกล้
อืม
แม็ก
นาเขาเราน่าน นาเขาเรา เราน่านไม่เราน่าน
ไม่กล้องเล็กจังอ่ะ
ฮะ
อุ้ยตัวนี้แพงไหมพี่
ผมผมจะได้เล็กมากกว่านี้
ตัวนี้หมื่นเป็นหมื่นเลย
กดหาครับ
หมื่นกว่า ไอตัวสามหกศูนย์อะไรเนี่ย
ครับ
อันนี้เรา GoPro ครับ ไม่ใช่ X อะไร X ทู
ของจีนของจีน <laughs> ของจีน
มันได้สามร้อยหกสิบองศา
ครับ
ปล่อยละลายก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งที่ร้าน
นาเขาเราน่านนะครับตอนนี้เจอกันที่ เจอกันที่จังหวัดน่าน เมื่อคืนนอนที่ ภูลังการีสอร์ท
ล่องเป็นลูปอะเป็นวงกลม
ดิฟ เอาสปอนเซอร์มาดิฟหน่อย
ฝากด้วยนู่นจอดรถไว้นู่น
ยัง ยัง
ฝากไว้ข้างหลัง ไม่มีที่จอด
มัวจะปลดกล้องอยู่พวกไปไหนหมดวะ อีกเจ็ดกิโล เห็นเห็นรถบอกเออเอาไปด้วยกันไว้
กลัวเลยครับ
นี่แสดงเราต้องเราต้องมีล้อล้อขาวลูกไหนสักลูก
สวัสดีครับ
ไหนฮะเนี่ยเออเราเลาะนี่แหละแล้วขึ้นไปอยู่บนเนี้ย
มันมองกล้องตรงไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
มันเป็นไงครับมัน
น่ารักมากเลยอ่ะ
ตัวถนนลอยฟ้านะ
เราผ่านมาแล้วลอยฟ้า
เหรอ
เนี่ยเนี่ย
เราผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวเหยียบเลย
หนึ่งสี่แปดนั่นแหละครับ
เออนี่นี่นี่
เออใช่
นี่ ทางอื่นไม่เห็นเนี่ยเนี่ยมีที่นี่ มองกล้อง
กำลังถ่ายถ่ายเหยียบแตกเลย
โอ้ยตัวนี้ที่มันเวลานี่มันจะไม่เห็นไม้ไม้นี่ด้วยแฟนเนาะ
ครับ
นะ
ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลย
ปี๊บปึ๊บนี่มันซ่อมไม่ได้แล้วทิ้งอย่างเดียว
ช้ำอ่ะ
เออ ปี๊บนี่แตกได้จบเลยนะ
เห็นเป็นนิ้วซื้อตั้งนานแล้ว เขาซ่อมซ่อมปีสามปี
ซ่อมได้ไหม
ไม่ถ้าโปรโมชั่นมาตอนเนี้ย
ซ่อมปี๊บนะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ในเงื่อนไขหรือเปล่า
หรอ
ถ้ามีประกันก็เคลมได้
เค็ม
ประกันชั้นหนึ่งเคลมได้
ปี๊บนะ
ครับ
ไม่ตอนนี้เห็นโปรโมชั่นนะที่ซื้ออะซ่อมสามปีฟรี
พอแวะทาน กาแฟทานเครื่องดื่มนะครับที่ นางเขาเราน่านนะครับเมื่อกี้เราก็เดินทางต่อ ขึ้นไปที่บ่อเกลือนะครับ ครับตรงบ่อเกลือนี้ก็ผ่านถนนลอยฟ้านะครับ ก่อนที่เข้าก่อนที่จะเข้าบ่อเกลือนะครับ ครับเดินทางไปเพื่อนๆก็จอด ถ่ายรูปกันนะครับ ตรง ถนนลอยฟ้าตรงนี้นะครับถนนเส้นนี้นะครับ ก็มีหลายคันนะครับที่ไม่เข้าใจ ว่าตรงนี้คืออะไรเพราะว่า น้องไฟจัดก็ไม่ได้ ไกด์ก่อนนะครับ ทำให้หลายคันเข้าใจว่า รถบางคันนะครับอย่างของผมนี่ กำลังห้าร้อยซีซีนี่ก็อาจจะช้ากว่าพันกว่าซีซีนะครับ ก็เข้าใจว่าเพื่อนให้เดินทาง ล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะให้ คันที่แรงนะครับ สามารถที่จะ ขับตามได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเป็นถนนลอยฟ้านะครับเราก็ จะให้จอดถ่ายภาพนะครับ ครับตามภาพที่เห็นนี่เหมือนทางไม่ชันนะครับความจริงชันนะครับชันขึ้น สี่สิบห้าองศาแล้วนะครับบางจุดครับทำให้รถใช้กำลังมากนะครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็ได้พบความผิดปกติของสเตอร์หลังนะครับเสียงกุบกับกุบกับอยู่ สองสาม รอบนะครับ ก็ ลองตรวจเช็คดูนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ไหวแล้วต้องขึ้นรถ service แล้วครับ พบ สองซี่นะครับที่หักนะครับสเตอร์หลังครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ